สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับผม ATrader และนี่คือรายการเกมเมอร์ฝึกหัดนะครับในช่วงของ Top 11 วันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จัก วิธีฝึกซ้อมให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ โอเคก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาที่ศูนย์ฝึกซ้อมนะครับโดยไปที่เมนูศูนย์ฝึกซ้อมนะครับกดเข้าไปเลยนี่ครับ เมนูศูนย์ฝึกซ้อมนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนนะครับว่าทำไมเราต้องฝึกซ้อมนะครับ เหตุผลที่เราต้องฝึกซ้อมเป็นประจำก็เพราะว่าในทุกๆวันนะครับนักเตะนะครับ จะมีเปอร์เซ็นต์โบนัส ที่เล่นให้กับทีมนะลดลง วันละ 2% นะครับนี่ นะครับเต็มที่ก็คือ 10% นั่นเองนะครับ โบนัสทีมเนี่ยก็จะลดลงเนี่ยฮะ โบนัสจะลดลง 2% ต่อวันนะครับจึงต้องกลับมาฝึกซ้อม ให้ได้ ค่าที่สูงๆไว้นะครับสำหรับทีมของผมนี่ก็ เวลาก่อนแข่งก็น่าจะไม่ต่ำกว่า 8 นะครับ มันจะเพิ่มโอกาสที่จะทำให้เราชนะทีมคู่แข่งได้มากขึ้นนะครับ สำหรับการฝึกซ้อมก็มีทั้งการฝึกซ้อมรุก รับการคลองบอลสภาพร่างกายอะไร 4 ตัวนี้แหละครับที่ สามารถที่จะเลือกการฝึกฝนได้นะครับโดยเข้ามาดูในนี้นะครับรุกรับนะครับร่างกายและจิตใจนี่อันนี้รับนะฮะ อันนี้เป็นร่างกายและจิตใจนะครับก็ประมาณนี้ครับ ทีนี้ หลักการนะครับของผมก็คือว่าการที่เราจะฝึกซ้อมให้ได้ประโยชน์สูงสุดนั้นต้องรอช่วงเวลาที่มันมี ผู้ช่วยมาแบบนี้ครับนี่เห็นไหมฮะ คูณ2ฮะ เห็นไหมเห็นตัวข้างบนไหมครับรับคูณ2เห็นไหมฮะนี่คือ ช่วงเวลาที่ เหมาะที่จะฝึกซ้อมนะครับโดยเพื่อนๆสามารถเข้ามาเช็คดูนะครับถ้าไม่มีรับ2คูณ2เงี้ย 2x เงี้ยก็ ถ้าเป็นไปได้ให้รอก่อนนะครับ ก็ให้รอก่อน นะเพราะถ้าเพื่อนฝึกซ้อมไปนะครับโบนัสมันก็จะขึ้นน้อยนะครับแต่ถ้า มีคูณ2ก็จะขึ้นเป็น2เท่านั่นเองนะครับ และวิธีที่ ผมเลือกอีกวิธีหนึ่งก็ผมเลือกการฝึกฝนที่เป็นแบบ ไม่ใช่การฝึกฝนที่ยากมากนะครับ และก็ไม่ง่ายเกินไปนะครับอย่างเช่น นะครับเดี๋ยวผมให้ดู รายงานที่ผมเคยฝึกซ้อมมา ตรงนี้เนี่ย นี่เห็นไหมฮะ การฝึกฝนทักษะเนี่ยฮะ การวิเคราะห์วิดีโออุ่นเครื่อง นะลุยเข้าไปแล้วยิงการฝึกครองบอลอะไรแบบนี้ยืดเส้นยืดสายอะไรเนี่ย มันจะเปลืองพลังอย่างนี้ดีกว่ามันจะเปลืองพลังแค่ 6.61% เองนะครับ เพราะผมเลือกในแบบที่ว่าไม่ได้ยากมากนะครับเพราะมันจะมีตัวที่สมมุติเรา เลือก การฝึกฝนที่ยากนะมันก็จะกินเยอะสมมติผม ลบออกไปก่อนเนาะ เดี๋ยวผมลบออกก่อน เดี๋ยวนะแป๊บ เลือกการฝึกฝนนะครับผมก็จะเดี๋ยวปิดออกไปก่อนเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นภาพนะครับ ปัจจุบันเนี่ย 6.6 ใช่ไหมแต่ถ้าผมเลือกยากมากอย่างเช่นรุกเนี่ยผมเลือกยากมาก แล้วก็ เอาอีกอันนึงก็คือยากแล้วกันนี่นะฮะไปแล้วครับ2อันนี้ สภาพร่างกายลบไป 6.75 นะครับหมายถึงมันจะเหนื่อย 6.5 ไปแล้ว เพิ่มรับเข้าไปอีก เพิ่มรับเป็นยากกับยากเห็นไหมครับไปแล้ว 12.75 เห็นไหมครับ แล้วก็ทางร่างกายและจิตใจก็เอายากไว้ก่อนเอายาก แล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะยากเป็นครบ6เห็นไหมฮะ สภาพดูตรงสภาพร่างกายนี่เห็นไหมฮะ ลบไป 19.5 เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้านักเตะมีพลังอยู่100นะครับก็จะเหลือ 80% นั่นเองนะครับประมาณ 80% นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้น ผมถึงต้องรอให้มันมีคูณ2แล้วเลือกนะครับ เลือกการฝึกซ้อมที่ง่ายนะครับง่ายอย่างเช่นง่ายนะครับอันนี้ง่ายมากเงี้ย อัน รับเราก็เลือกง่ายอย่างเงี้ยง่ายอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ทางร่างกายจิตใจเราก็เลือก ง่าย ง่ายอย่างนี้นะครับหรือง่ายมาก ง่ายมากอย่างนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะทำให้จาก19มันลดมา 7.5 เหลือ 7.5 เพื่อนๆคิดว่าไงฮะ จะทำให้นักเตะเราไม่เหนื่อยแต่ว่า มันจะมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นตรงที่ว่าเรารอให้มีจังหวะคูณ2นี่ไงครับมันจะมาเสริมกันนะครับเพราะฉะนั้น เราก็จะประหยัดกล่องเขียว นะครับ เมื่อเราประหยัดกล่องเขียวเนี่ยกล่องเขียวมันก็สามารถไปทำอย่างอื่นได้นะครับ โอเคเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับอยากให้ผมทำคลิป เกี่ยวกับ Top 11 2021 นะครับในเมนูไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับหรือเข้ามาคอมเมนต์คุยกันก็ได้ครับแลกเปลี่ยนกันนะครับไม่ ไม่มีอะไรที่ ซีเรียสอะไรนะครับ ผมเล่น เกมนะครับ ด้วยความสนุกสนานเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้ซีเรียสถึงขั้นว่าต้องเอาชนะเป็นแชมป์เป็นอะไรนะครับ ครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามและชมคลิปนี้จนจบนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ